สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องน้องระพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ พี่ๆขาวันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้นะคะ องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ พี่ส่งฟรีทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะคะ พี่ๆขาหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะ ก็สามารถโอนให้น้องระพีกันได้เลยนะคะ อี พี นี้นะคะ น้องระพีมาใน อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แล้วนะคะ มีหลากหลายรายการมาให้พี่ๆรับชมกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ พี่ๆเดี๋ยวเราไปรับชมรายการแรกนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ พี่ๆก็จะมีแอดไลน์นะคะ แล้วก็จะมีโทรที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง นะคะ หกเก้าหนึ่ง หกสองแปดสอง นะคะ พี่ๆนะ แอดไลน์นะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์ด้วย คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ สามารถแอดไลน์ด้วย คิว อาร์ Code นะคะ หรือจะเอาเบอร์โทรศัพท์ไปแอดไลน์ก็ได้นะคะ แล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องระพีกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ไปรับชมองค์แรกกันเลยนะคะ ไปกันที่ราคา ห้าร้อย บาท รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ จะ จะมีรายการพิเศษให้หนึ่งรายการนะคะพี่นะ เดี๋ยวให้ดูท้ายคลิปนะคะ รายการพิเศษนะ ราคา ห้าร้อย บาท รายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆขาเป็นพระคุณแผนเคลือบนะ เป็นพระคุณแผนเคลือบองค์ที่หนึ่งนะคะ พี่ๆขา บอกเลยว่า อี พี วันนี้สวยๆทุกองค์ทุกรายการเลยค่ะ ถูกใจแล้วรีบทักรีบโทรเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะ ไปกันต่อรายการที่สองนะคะ พี่ๆเป็นองค์นี้เลยนะคะ เลี่ยมตลับให้พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมตลับสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะคะพี่ๆอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมองค์ไหนรายการไหนนะคะ แอดไลน์หาน้องระพีได้เลยนะคะ แอดไลน์หาน้องระพีแจ้งหมายเลข อี พี แจ้งหมายเลขรายการกันได้เลยนะพี่นะ สวยๆเลยนะคะ รายการที่สองนะ ไปกันต่อรายการที่สามนะคะ รายการที่สามเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สามนะคะ ไปกันต่อรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ ก็จะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆนะ ก็จะเป็นเหรียญองค์นี้เลยนะคะ เรียมกรอบพลาสติกมาให้พร้อมใช้งานแบบนี้สวยๆเลยนะคะ รายการที่สี่นะ ไปกันต่อรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ พี่ๆก็จะเป็นองค์นี้เลยนะคะ รายการไหนไว้ไปขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่นะ ช่องทางการชมการชมรูปภาพนะคะพี่นะมีช่องทางเดียวนะคะ ก็คือแอดไลน์นะ แอดไลน์หาน้องระพีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ห้านะคะ ไปกันต่อรายการที่หกนะคะพี่ๆค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่หกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ พระบ้านๆเก่าๆสวยๆเลยนะคะวันนี้จัดมาให้พี่ๆชมหลากหลายรายการเลยนะคะ ห้าร้อยบาทส่งฟรีส่งด่วนนะมีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ท่านไหนสะดวกโอนสามารถแจ้งโอนได้เลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆรายการที่เจ็ดนะคะก็จะเป็นองค์นี้เลยนะคะ รายการที่เจ็ดก็จะเป็นองค์นี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่แปดนะคะรายการที่แปดก็จะเป็นองค์นี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะรายการที่แปดนะเก่าๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องระพีกันด้วยนะ เวลาน้องระพีมีพระบ้านๆสวยๆมาให้พี่ๆรับชมอีกนะคะการแจ้งเตือนจะได้เด้งเข้าหาเครื่องพี่ๆตลอดนะ ไปกันต่อรายการที่เก้านะคะพี่ๆรายการที่เก้าก็จะเป็นองค์นี้เลยนะคะ รายการที่เก้าก็จะเป็นองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะเหรียญนี้สวยๆเลยนะคะพี่ๆนะสวยๆคมๆเลยนะคะรายการที่สิบนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่สิบเอ็ดนะคะรายการที่สิบเอ็ดก็จะเป็นองค์นี้เลยนะคะพี่ๆ เหรียญเก่าๆเลยนะคะรายการที่สิบเอ็ดนะ อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะอย่าลืมจำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่สิบสองนะคะรายการที่สิบสองนะคะก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะรายการที่สิบสอง ประมาณนี้เลยนะคะห้าร้อยบาททุกองค์ทุกรายการนะคะเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะจะมีรายการพิเศษให้พี่ๆรับชมหนึ่งรายการนะคะ ไปกันต่อรายการที่สิบสามนะคะรายการที่สิบสามเป็นปลานะคะพี่ๆนะ เป็นปลานะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ รายการที่สิบสามนะคะ แอดไลน์ชมภาพเพิ่มเติมกันได้นะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสี่นะคะ องค์นี้มีกิ่งด้านในนะคะ น้องระพีเขย่าฟังเสียงให้แล้วนะ องค์นี้สวยๆเลยนะคะพี่ขา มีเสียง มีกิ่งด้านในนะ รายการที่สิบสี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่สิบห้าเป็นเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ เป็นเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเนื้อว่านหลวงปู่ทวดเนื้อสวยๆกันแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบห้านะ ไปกันต่อรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ พี่ๆก็จะเป็นองค์นี้เลยนะคะ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดองค์ที่สิบหกนะคะพี่ๆ สวยๆทุกรายการเลยนะคะ ช่องน้องระพีนะ พูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบหกนะ ไปกันต่อรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดก็จะเป็นเหรียญองค์นี้เลยนะคะพี่ๆ ก็จะเป็นเหรียญองค์นี้เลยนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆขาประมาณนี้เลยนะ ไปกันต่อรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนะ ห้าร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ สนใจแล้วรีบทักรีบโทรมาเลยนะคะพี่ๆนะ สนใจแล้วรีบทักรีบโทรเลยนะพี่นะ ช้าอดหมดนะคะ สวยๆทุกรายการเลยนะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดนะ ไปกันต่อรายการที่สิบเก้าเป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะคะพี่ๆ เนื้อสวยๆเลยนะคะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ องค์นี้ ถ้าใครชื่นชอบนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งหน้าช่องกันด้วยนะพี่นะ พี่ๆท่านใดที่เป็นผู้ชมใหม่นะคะ ยังไม่ได้กดติดตามนะพี่ๆต้องไปกดติดตามเลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ยี่สิบเป็นเหรียญนะ เป็นเหรียญรายการนี้เลยนะคะ พี่ๆสวยๆเลยนะ รายการที่ยี่สิบ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อผางนะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองก็จะเป็นองค์นี้เลยนะคะพี่ๆลงให้พี่ๆรับชม เจ็ดโมงตรงเลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่กดกระดิ่งหน้าช่องนะคะ การแจ้งเตือนนะคะ ก็จะเด้งตรงเวลาเลยนะคะ พี่ๆคะส่วนพี่ๆท่านใดที่กดติดตามอย่างเดียวไม่ได้กดกระดิ่งหน้าช่องการแจ้งเตือนอาจจะเด้งล่าช้านะคะ พี่ๆนะ ก็อาจจะพลาดรายการสวยๆพระสวยๆใน อี พี นั้นๆไปนะคะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามก็จะเป็นเหรียญองค์นี้เลยนะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญองค์นี้เลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่เป็นองค์นี้นะคะพี่ๆเป็นเหรียญองค์นี้เลยนะคะ ลงยาสวยๆแบบนี้เลยนะ เหรียญคมๆเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆขาสวยๆทุกองค์เลยนะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบห้านะคะ พี่ๆอันนี้เป็นมีด อันนี้เป็นมีดนะคะ นี่เดี๋ยวให้น้องดูน้องให้ดูตรงนี้ก่อนนะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆรายการที่ยี่สิบห้ามีรายการเดียวนะคะ มีรายการเดียวนะคะ ถูกใจแล้วต้องรีบติดต่อหาน้องระพีเลยนะคะ พี่ๆนะ สามารถชมภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ สามารถชมภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ พี่ๆขา สวยๆเลยนะพี่ๆนะ สวยๆเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ๆขา ห้าร้อยบาทส่งฟรีส่งด่วนนะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกเป็นรายการนี้เลยนะคะ พี่ๆเลี่ยมโบราณมาแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมโบราณมาแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ก็จะเป็นองค์นี้เลยนะคะ พี่ๆเลี่ยมตลับไม้พร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เลี่ยมตลับสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดเป็นองค์นี้นะคะพี่ๆ ตอนนี้กำลังไล่ราคาห้าร้อยบาทให้พี่ๆรับชมกันอยู่นะคะ สวยๆทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆขาพระบ้านๆในช่องน้องระพี อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ลงคลิปให้พี่ๆชมทุกวันนะคะ เวลาเจ็ดโมงตรงนะคะพี่ๆนะ ลงคลิปให้พี่ๆชมทุกวันเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ พี่ๆอันนี้เป็นสร้อยนะคะ เป็นสร้อยโบราณนะคะพี่ๆนี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ถ้าใครชอบอ่าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะพี่สวยๆเลยนะ เก่าๆด้วย เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ แล้วก็รายการที่สามสิบนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบนะคะ ห้าร้อยบาทส่งฟรีส่งด่วนนะคะ ถูกใจแล้วรีบติดต่อหาน้องระพีได้เลยนะ ถ้าใครชื่นชอบองค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบนะ ราคาห้าร้อยบาทก็จะมีสามสิบรายการให้พี่ๆรับชมนะคะ ก็จะมีสามสิบรายการให้พี่ๆรับชมนะคะ ราคาห้าร้อยบาทส่งฟรีส่งด่วนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีรายการพิเศษนะคะ ราคา สองพัน บาทนะคะ เป็นไม้กระเท้าเสือซ่อนเล็บนะคะพี่ๆนะ นี่เดี๋ยวให้ดูเป็นไม้กระเท้านะคะ พี่ๆยาวมากเลยนะ เดี๋ยวน้องจะให้ไล่ดูให้นะคะพี่ จะให้ค่อยไล่ดูให้นะ เพราะว่ากล้องอาจจะแบบขยายเห็นทั้งหมดไม่ได้นะคะ พี่ๆต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวน้องจะค่อยๆหมุนให้พี่ๆรับชมนะ สวยงามมากเลยค่ะพี่ๆมีรายการเดียวด้วยนะจะบอกให้ พี่ๆท่านใดถูกใจแล้วต้องรีบติดต่อเลยนะคะ ต้องรีบติดต่อเลยนะคะพี่ๆขา มีรายการเดียวนะ ราคา สองพัน บาทนะคะพี่ๆนี่นะคะ ยาวแบบแป๊บหนึ่งนะคะพี่นะ เดี๋ยวน้องจะค่อยๆเลื่อนให้พี่ๆดู นี่นะคะพี่นะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่พอถอดออกมานะคะพี่ๆจะเป็นแบบนี้นะ จะมีเขาเรียกอะไร มันถอดออกมาได้นะคะพี่ๆถอดมาเป็นสองชิ้นอย่างนี้ได้นะ เป็นไม้กระเท้า เป็นไม้กระเท้านะคะพี่ๆนะ เดี๋ยวน้องให้ดูส่วนนี้ก่อนนะคะ นี่ด้านในที่ถอดออกมานะคะพี่ๆขาจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องขออภัยด้วยนะ มีรายการเดียวนะคะพี่ๆรายการพิเศษนะ เป็นไม้กระเท้านะคะ เสือซ่อนเล็บนะคะพี่ๆขา นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆราคา สองพัน บาทนะ ดูคร่าวๆอยากชมภาพเพิ่มเติมเดี๋ยวน้องส่งให้นะ ประมาณนี้นะคะพี่ๆแล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นมีดนะ เป็นมีดนะคะพี่ๆขา ให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะ สวยๆเลยนะคะ ใครถูกใจแล้วรีบติดต่อเลยนะ ราคา สองพัน บาทนะคะ พูดคุยสอบถามกันเพิ่มเติมได้นะพี่ๆนะ ประมาณนี้นะคะ รายการสุดท้ายนะพี่ๆช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถโทรที่เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง นะคะ หกเก้าหนึ่ง หกสองแปดสอง ได้เลยนะคะพี่ๆหรือจะสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ก็ได้นะคะพี่ๆนะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ก็ได้นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ คิว อาร์ Code อย่าลืมนะคะ ถูกใจแล้วรีบติดต่อหาน้องละพีได้เลยนะคะพี่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ